คนวันนี้นะคะโฟกัสนะคะก็จะมาสอนการเล่น มาสเตอร์ Minecraft นะคะ หรือตัวเขียวๆที่เป็นเนี่ยเห็นไหมที่เล่นอยู่เนี่ยบนหน้าจอนะคะ มันคือขวานมันคืออะไร มันคืออะไรไม่รู้ แต่ว่ามันชื่อ มาสเตอร์ Minecraft นะคะ แล้วก็ประโยชน์ของมันนะคะ สามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็นี่นะคะจะเป็น skin นะสามารถเปลี่ยน skin ได้นะคะ เดี๋ยวจะออกให้ดูนะคะ ว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะ แป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงนะอยู่ไหนอ๋อเป็นอะไรเนี่ย แป๊บนึงนะ นี่นะคะ เป็นตัวสีเขียวตัวที่สองตัวนี้เลยนะที่เลื่อนอยู่เนี่ย นี่เลยนะคะ ก็นี่คือสี่แอปในการใช้นะคะ คือแอป Minecraft Master Minecraft แล้วก็แอปตัดต่อนะคะ แล้วก็แอปบันทึกหน้าจอนะคะ ก็เข้าไปเลยค่ะตัวนี้นะ มันจะขึ้นตัวเกม Minecraft ให้ทีนึงนะคะ กดออกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วกดคำว่าโอเคค่ะ อาจจะรอนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ พอโหลดแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ นี่เลย เป็น มันจะมีโล่ skin texture แล้วก็ mod นะคะ แล้วก็ซีต่อ อะไรเนี่ย อะไรไม่รู้ค่ะ ก็อ่านไม่ออกกัน ก็เนี่ยค่ะ เป็นโลกนะคะ skin เป็น map นะคะ น่าเล่นตรงนั้นตรงนั้นเลย เราจะไปดูที่ skin กันนะคะ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนขอโทษด้วยนะ นี่นะคะจะเป็น skin สามารถเลือก skin ได้ในนี้เลยนะคะ ใครอยากได้ skin อะไร ก็เลื่อนได้เรื่อยๆเลย ค่ะ แล้วก็จะมี texture นะคะ texture เออ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ texture สำหรับ Minecraft ศูนย์จุดหนึ่งหกจุดหนึ่งจุดศูนย์ นะคะ Minecraft ที่เราโหลดนะคะ มันจะขึ้นเป็นแบบให้อย่างนี้นะ ถ้าเราโหลดเวอร์ชันอื่น มันก็จะขึ้นตรงเหลืองๆนี้ให้นะคะ ถ้าจะดาวน์โหลด ถ้าจะเล่นใช่ไหมคะ ก็กด ตรงนี้เลยที่เขียวๆเนี่ย ไอ้พวกนี้นะคะ ก็จะเป็นตาม texture หรือว่าจะเป็นไม้อะไรยังไงนะ แบบดวงอาทิตย์น้ำจะแบบให้เหมือนธรรมชาติขนาดไหนก็เปลี่ยนตาม texture ตรงนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็มาดูโลกค่ะ ให้ดูยังโลกเริ่มจะงงนิดๆนะคะ โอเคค่ะ นี่นะคะจะเป็นโลกนะ โลกแบบนี้เลย สวยนะคะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเมื่อไหร่นะคะ ก็จะมาให้ดูแบบโหลดโลกอะไรอย่างนี้นะ พวก map อย่างนี้ค่ะ ก็เข้าไปดูที่ mod นะคะ ไม่ใช่ map mod นี่ค่ะเป็น mod mod Minecraft พี อี นะคะ ค่ะ แล้วก็มาดูตรงนี้กันเลย อาจจะช้านิดนึงนะคะ ประมาณนี้เลย ก็โอเคค่ะมาที่ซิดกันเลย นี่นะพวกนี้นะคะ ก็คือแบบเป็นซีดแบบ เหมือน ซีดแบบเออ ยังไงอะ แบบทะเลสาบอยู่บนภูเขาอะไรอย่างนี้นะคะหรือจะแบบลอยฟ้า เป็นพีระมิดแล้วก็ ต้นไม้ที่เป็นสีส้มอะแล้วก็หิมะนะคะเป็นทะเลสาบที่มีพีระมิดเป็นหมู่บ้านกลางน้ำพีระมิดที่อยู่ติดกันนะคะแล้วก็จะเป็นป่าแบบ jungle temple นะคะ ค่ะแล้วก็ ไปเข้า Minecraft ของเราเลยนะคะ ว่าจะทำอะไรได้บ้างนะคะ นี่ค่ะกดที่ตัวสีส้มนะคะมันจะขึ้นเกมให้เดี๋ยวมันจะขึ้นประมาณนี้นะคะ ก็ มาสเตอร์ Minecraft นะคะมันจะมีหลายแบบนะมีแบบคริสต์มาสอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ก็แล้วแต่คนจะเลือกนะคะเราขอเลือกเป็นแบบธรรมดานะคะเพราะว่ามันเหมือนว่าจะใช้งานได้ง่ายกว่านะคะ ก็อาจจะช้านิดนึงนะคะเข้าไปนี่ค่ะพอโหลดเข้ามาที่ Play นะคะ แล้วก็ ค่ะเข้าไปเลยนะคะ นี่นะสามารถทำอะไรได้บ้างก็มาดูกันเลย ก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะก็ถ้าอย่างนี้นะเราไม่มีอะไรไม่อยากตัดไม้นะคะ กดเข้าไปที่ตรงนี้นะคะ เขียวๆเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนออกมาก่อน นะคะมันก็จะมีผู้เล่นนะคะมันจะขึ้นผู้เล่นให้นะมันก็สามารถ วิ่งไอ้บิน อยู่แบบมีมีชีวิตมันจะบินไม่ได้ใช่ไหมมันจะกระโดดได้อย่างเดียว แต่พอไม่มีชีวิตพออยากจะบินนะคะก็กดที่บินค่ะ มันก็สามารถบินได้นะคะนี้เลย ต่อไปนะคะทำอะไรได้อีกนะคะก็คือ ทำลายไม่ได้นะคะโอเคค่ะไปดูกันเลยทำอะไรไม่ได้ เอาเป็นต้นไม้กันกันเนาะ เอา นี่ค่ะทุบ แต่อ้าวทำไมทำลายได้ เขาบอกทำอะไรไม่ทำลายอะไรไม่ได้เหรอไม่เข้าใจ ทำอะไรไม่ได้อ๋อ เข้าใจแล้วทำลายไม่ได้ก็คือจะทำลายทุบแบบ เนี้ยคือทุบอย่างเงี้ย มันจะแบบให้ขึ้นใช่ไหมแต่ว่าทำเนี้ยมันจะทำอะไรไม่ได้ค่ะ ทำอะไรไม่ได้ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะก็จะแบบว่าวิ่งวิ่งได้เร็วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาวิ่งแบบปกติก่อนได้ปะ วิ่งแบบปกตินะ ก็จะแบบ แบบเดินปกติมันแค่นี้ใช่ไหม พอไปกดวิ่งนะคะ มันก็จะแบบอ๋อทำไมอยู่นี่ล่ะ โอ้โห เร็วมาก ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็ทะลุผ่านบล็อกเหรอ เดินลงแบบทะลุผ่านบล็อกนิดนึง อ้าว ตอนนี้แบบอยู่ใต้น้ำบนดินได้หมด นี่นะคะ ทะลุผ่านบล็อก โอเคค่ะ แต่ทำไมชอบกดตรงนี้จังเลย ก็ทะลุผ่านบล็อกปิดไปนะคะ แล้วก็แสดงพิกัดค่ะ สามารถแสดงพิกัดได้นะคะว่าอยู่ตรงไหนอย่างนี้ ดูข้างล่างเลย คิวแอ็กนี่แหละค่ะ ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ มันก็จะเปิดป้องกันไอเทมระดับนะ ต่อไปนะคะ เกมก็คือแบบว่า สามารถใช้แบบฝน ฝนแบบปิดอยู่ตอนนี้แบบ จะปรอยๆหรือแบบแรงอะไรอย่างนี้นะคะ ได้หมดนะคะ ฟ้าผ่านะคะ เราก็จะแบบว่าไม่อยากลองนะคะ ไม่ชอบ ป้องกันระเบิดนะคะ คือแบบว่ารับอ้าวป้องกันระเบิดคือแบบว่าโดนระเบิดแล้วแบบว่าไม่ตายอย่างเงี้ยค่ะ โอเคค่ะ เราก็อันนี้การนับเวลาเราก็ไม่ทราบว่านับเวลาอะไรเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะ โลกขนาดย่อนะคะ โลกขนาดย่อใช่ไหมก็คือแบบกดไปปุ๊บ มันก็จะมีแบบเนี่ยโลกมาให้อ่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเลื่อนนี้ลงมาข้างล่างดีกว่า โลกขนาดย่อนะคะ ก็ปิดไปเลยนะคะ แสดงพลังชีวิตนะคะ คือแบบหัวใจที่อยู่ข้างบนตรงนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือไอเทมนะคะ ไอเทมก็คือของนะคะ แบบพวกนี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะ พวกไอเทมต่างๆนะคะ มันก็จะอยู่ในนี้หมดเลย พืชผักอาหารอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอาทำไมถึงชอบกดตรงหน้า เสริมพลังนะคะ คือแบบว่าดาบนะคะ มีเพิ่มความคม ฟาดระดับห้าเลย ทำลายแมลง กระแทกค่ะ จุดไฟ แล้วก็นี่ค่ะ ไม่พัง ก็แค่กดคำว่าเพิ่มนะคะ แล้วก็จะได้ดาบมาแล้วนะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนเลยขอโทษเลยนะ จะไปฆ่าวัวกัน เรียบร้อยค่ะ ได้เนื้อเผามาด้วยนะคะ ประมาณนี้เลย ก็โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ สามารถทำได้อีกไม่ได้แค่นี้นะคะ คือแบบได้หมดเลยนะ นี้เลย ตามนี้นะคะ โอเคค่ะ ยา ต่อไปเป็นยานะคะ คือแบบว่า ยาให้พวกเนี้ย ตาอย่างนี้นะ ก็ต่อไปนะคะ สร้าง สร้างเร็วนะคะ ก็แบบสวิตช์แบบ ความยาวอย่างนี้นะคะ ก็ช่องว่างนะ คือแบบเหมือนว่าเราจะเอาอะไรล่ะ โอเคนะคะ เข้าไปที่ตรงนี้นะ แล้วก็ไปแบบว่ากดตรงนี้ค่ะ เราจะเอา item นะ item ไปที่ item นะคะ แล้วก็ อืม อะไรดีล่ะ จะเอา เอา เอา เออ เออ อะไรดีนะ นึกไม่ออกแล้ว อ๋อ เอาคิวนี่หว่า แป๊บนึงนะคะ เอาเป็นบล็อกไม้นะคะ ก็เพิ่มเลยค่ะ งอนเนี่ยค่ะ มันก็จะสามารถเพิ่มไปได้ แล้วก็นะคะ อีกอย่างหนึ่งคือ มันสามารถให้เราสร้างได้ด้วยนะ สร้างให้เราได้ด้วยนะคะ คือแบบ ไปกดที่แบบสร้างเร็วนะคะ คือแบบ ความยาว ประมาณห้า ห้า แล้วก็ ช่องว่างคือ หนึ่ง แล้วก็ โอเค สวิตช์ คุณ นะคะ ประมาณนี้เลย นี่ มันก็จะแบบเป็นแนวเฉียงให้เองเลยนะ สวยงามพระรามสิบเอ็ดมากค่ะ ตอนนี้รู้สึกอยากได้ขวานค่ะ เข้าไปที่ เอ่อ อะไรนะ เสริมพลัง แล้วก็ขวานค่ะ เอาทุกอย่างเลยนะ ทำลายแมลง ประสิทธิภาพ ปารีสไม่พัง โชคลาภ ได้หมดค่ะ แบบเร็วมากนะ ก็ทุบเลยค่ะ มันอยากได้ขวานแล้วตอนนี้แบบมันสามารถทำได้หลายอย่างเนาะ ก็นี่ค่ะคือข้อดีนะคะ แต่ยังไม่หมดนะ มันมีอีกหลายอย่างเลย นี่คือการทดสอบให้ดูนะคะ ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็สามารถทำอะไรได้อีกไปดูกันเลย ม็อบนะคะ ม็อบคือแบบว่า พวกเนี่ยชาวบ้านวัวเห็ดอะไรเงี้ยค่ะ เราก็สามารถ ออกเอามันออกมาได้นะคะ แล้วก็เราก็สามารถตั้งชื่อมันได้นะคะ วิเทอร์เห็นแล้วสยองเลย แล้วก็เพื่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ ถ้าแบบว่าอยู่ใกล้ๆเรานะ ถ้าเพื่อนอยู่ใกล้ๆเราที่เล่น Minecraft นะคะ เราสามารถเชิญเพื่อนเข้ามาเล่นด้วยได้นะคะ แล้วก็ teleport นะคะ คือตั้งจุดเกิดนะคะ ย้อนกลับ กลับไปยังจุดที่ตายนะคะ แล้วก็ ภาพหน้าจอนะคะ เหมือนว่า หน้าจอด่วนเหรอ คืออะไร อ๋อ สามารถถ่ายรูปได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็สำรองข้อมูลโลกนะคะ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรนะคะ สามารถบันทึกสำรองข้อมูลแผนที่ถาวรได้สามโลก อ๋อ คือถ้าเราอยู่โลกไหนนะคะ ก็สามารถสร้างแผนที่สำรองไว้ได้นะคะ ก็สำรองข้อมูลนะคะ ประมาณนี้ค่ะ นี่นะ แป๊บหนึ่งนะคะ รอมันอัปโหลดแป๊บหนึ่งนะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ นี่นะคะ คือประโยชน์ของ Master Minecraft นะคะ แล้วถ้าว่างๆก็จะแบบว่ามาทำให้ดูอีกนะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ Focus ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ กับ Channel Focus gamr Channel นะคะ คือแบบว่าชื่อแบบนี้ใช่ไหม คือเหมือนว่าจะลงแต่เพลงนะคะ ตอนนี้ก็มาลงเกมให้แล้วนะคะ ก็บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์ด้วยนะ ดูกันเยอะๆด้วย <laughs> โอเค บ๊ายบายไปแล้ว เอาไปไหนวะ เออ